สวัสดีครับ
ครับพบเรานะครับ
วัน
ช่อง
เอ็นดูครับ
Endure อีกนะครับผม วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรครับพี่
ทำอ่าขนมน้ำตาลครับแผ่นน้ำตาลใช่ไหมเมก
ใช่ครับ
ขนมนี้มันมาจากไหนพี่เมก
มันมาจากซีรีส์ Squid Game ใน Netflix ครับ
ตอนนี้มันเป็น
วันนี้ช่องเราจะมาลองทำดูเป็นกระแสดังพร้อมไหมครับ ถึงขั้นตอนการทำ แผ่นน้ำตาลนะครับใน Squid Game ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกระบวย น้ำตาลทราย แล้วก็เบกกิ้งโซดาครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันครับ ก่อนอื่นเปิดไฟเลยครับ เขาว่ากันว่าให้ให้ตั้งเป็นไฟอ่อน น้ำตาลทรายครับ คนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะละลาย เดี๋ยวเราไปดูตอนละลายครับ ตอนนี้ก็น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันแบบเป็นน้ำเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายนะครับ แต่ยังมีบางอย่างเป็นก้อนอยู่นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้ก้อนๆมันจะละลายครับ
โอเคครับ
พอเสร็จแล้วก็คือเราก็เหยาะเบกกิ้งโซดาลงไปปลายช้อนชาครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ใส่แล้วคนเลยครับ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ สีขึ้นฟองขึ้นแล้วครับ อันนี้เราก็วางกระดาษไขไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะหยดไปเลยทีเดียวสี่มุมห้ามุมหกมุมแล้วแต่แล้วแต่แม่พิมพ์เลยนะครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
เดี๋ยวเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับให้มันเริ่มเย็นหน่อยแล้วเราค่อยมากดแม่พิมพ์ลงไปนะครับตามลายต่างๆ
ทีนี้ก็ปั๊มเลยครับ
อ่าหลังจากทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับ เราก็กดลงไปเลย โอเคครับก็จะได้เป็นลาย ที่เราต้องการ
โอ้โห ถามใครพี่
เดี๋ยวนี้เราจะ เกมฝนน้ำตาล เดี๋ยวเราจะให้ผู้เล่น หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์หนึ่งมาจับฉลากกัน ว่าใครจะได้น้ำตาลหมายเลขอะไรนะครับ น้ำตาลเป็นรูปอะไร ใครจะจับฉลากก่อนมึงจะใส่ทำไม ผู้
บอก
ผู้เล่นไม่ใส่
กันกัน
ผู้เล่นไม่ใส่
กันหมด
กันทิ้งไงครับ
ใครใครก่อน
พี่อ่ะ
เออกูเสียสละให้
ให้ให้ผมเหรอ
เสียสละกูทำก่อน
อ้าวเรียบร้อย
ว่าไม่ต้องแบบ
โชว์หน้ากล้องเลยนะครับ
โอ้ยเชี่ยวงกลม
นี่นี่ออฟไปไปหน้ากล้องนะไปโชว์หน้ากล้องนู่นกล้องนู่น
จีจีจีมูจีมู อาจจะโอ้โหหัวใจนะครับ
ของผมวงกลมครับน่าน่าจะง่ายมากวงกลมอ่ะ
รักนะจ๊ะ
กดกดยังไงบ้างครับ
กฎคือคุณห้ามทำรูปภาพที่เลือกไว้แตกแล้วก็มีเวลาทั้งหมดสิบนาทีนะครับเราจะเริ่มกันตอนนี้นะครับ
ตาย
สาม สอง ไปครับ
ไปดิ
สิบนาที
ไปดิ ของมึงอะไรเหรอ เชี่ยเรากูเพื่อ เชี่ย
วางกับพื้นไหม
เอาแบบนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระทบกระเทือนครับมันกระทบกระเทือน
ตกใจ
ผิดคนโด
เร็วเร็วมึง
เฮ้ย
โกงครับโกงโกง
เฮ้ยไม่โกงไม่โกงไม่โกง
โกง เมื่อกี้ไปเลีย
ไม่ได้เลีย ไม่ได้เลียครับ
น้ำตาลบ้าโกง
เอายางยางรอ
โอ้ยแตกแตก
ไม่แตกไม่แตกโอ้ยเหี้ย
อ๋อยังไม่แตกยังไม่แตก
โอ้ยเหี้ย ว่าเหี้ยโอ้แหละ กูขูดแล้ว
ไม่ยากว่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดเว้ย รอดเว้ย
เชี่ยกูว่าแบบ
เฮ้ยพวกมึงรอดกันหมดวะเนี่ย
โอ้พี่พี่ครับขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แกล้งเหรอ
ขอโทษครับกระตกเมื่อกี้กระตก
แกล้งเหรอ
เมื่อกี้กระตกกระตกไปเลยพี่
เร็วเร็ว
เชี่ยตกใจ
อย่าทำอย่างนั้นหัวใจฉันทนไม่ได้
มึงแพ้
อ้าว โดนโกงอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
แล้วแล้วมึงรู้ โกงยังไงไหนพูดก่อน
ดูไหม
ไม่ใช่ แป๊บนึงต้องถามเขาก่อนทำไมมึงคิดว่าโดนโกงเพราะว่าอะไร
อ๋อไม่มีเลยครับ
ไม่ มันแย้งได้ทุกอย่างมันแย้งได้เดี๋ยวกูปกป้องมึงเอง
อ๋อ
ไหนผู้เล่นเสร็จหรือยังสิบนาที
เพราะว่า เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
วางโชว์สิ
ไหนไหน
อุ้ยอุ้ย เจ็บมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำอย่างนั้นหัวใจฉันทนไม่ได้
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพี่
เอ้า เอาไปวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย เหี้ยเลยโอ้ กูว่าเจ็บตรงน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูว่ากูเจ็บตรงน้ำตาล
ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่ผ่านนะครับ ไปเจอที่บทลงโทษครับ
โอ้โห
ไป
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยรอด
โอ้ย
ครับ
นี่คือผู้ที่แพ้นะ Squid Game
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยแขนกูไอ้เหี้ยไอ้
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยไม่แตกอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ย
แตกแล้ว
หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ตกรอบ
เดี๋ยวผมเป็นคนแก่ไม่โดนดิ
เจ็บปะล่ะ
พอแล้ว
ไม่ได้มันยังไม่แตก
อุ้ย
เรียบร้อยจบไป
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกด
ไลค์นะครับ
อย่าลืมกด
แชร์ครับผม
และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
เอารออะไรอ่ะพี่
ไป เฮ้ยเฮียตกใจ
พอแล้วมั้ง ร้อนนะเนี่ย พอเถอะ
เอาเอาเอา
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
เวรกรรมค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว